ติดตามกระเทียมของในหม่องเนี่ย ปรากฏว่าหัวใหญ่มากเลยเนี่ย 1 2 3 4 5 6 ติดกันเนี่ยของในหม่องเนี่ยหัวใหญ่หมดเลย
ฉันก็คนทำไม่ต้องเหยียบซ้ำแม่น้ำมนรู้ว่าเธอเกลียดฉันแต่มารยาทนิดนึงคน
เพราะปีนี้ในหม่องเนี่ย ได้เอา 4T และอะมิโนแบล็คมาฉีดร่วม 2 รอบ 4T 4 รอบ ปรากฏว่าหัวกระเทียมเนี่ย บริเวณเนี้ย พื้นที่ตารางฟุตหนึ่งเนี่ยมันมีแต่ลูกใหญ่ทั้งนั้นเลย ใหญ่ประมาณ 5 เซน 6 เซนทั้งนั้นเลย